ผมเนี่ยจะเอาแม่เหล็กแรงสูงนะครับมาตามหาสมบัติวันนี้ขอให้ลูกหลานเจอสมบัติ
อุ้ยอะไรวะโคตรหนัก
เฮ้ยไอโฟมีทางเดียวเว้ยเราต้องดำลงไปดูจะได้รู้ว่ามันมีอะไร
และดูเหมือนว่าจะเจอสถานการณ์ยากลำบากเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห งานนี้ลุ้นสุดๆ
โอ้ my god
เจอแล้วเว้ยทุกคนนี่มันคือกล่องอะไรวะเนี่ย
เออ ไปดูดิ
กระดูก
คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนอาจจะทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้
นี่ โอ้โหของใครวะเนี่ย
เด็กๆน้องๆควรเชื่อฟังคำสั่งสอนจากผู้ใหญ่ที่ใส่ใจครอบครัวและอย่าไปมั่วซั่วกับครัวชาวบ้านเดือจ้ะ
ครับมือบ่าวอามตอกโค
สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะเอาแม่เหล็กแรงสูงนะครับมาตามหาสมบัตินะครับทุกคนและวันนี้ผมก็ได้นักดำน้ำมืออาชีพอย่าง 4RCN มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนครับว่า EP ที่แล้วเราเจอเหรียญแล้วก็ทองนะครับซึ่งเอาไปขายได้มูลค่ามหาศาลนะครับเดี๋ยว EP นี้เราได้มาที่ฝายน้ำล้าง แน่นอนว่าที่นี่ประวัติโชคโชนเดี๋ยวเราจะเริ่มโยนแม่เหล็กแล้วก็ตามหาสมบัติมาดูกันสิครับว่าคลิปนี้บ่าวอามจะเจออะไรบ้างเจอของดีหรือของไม่ดีหรือจะเจอของที่ทำให้ผมรวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไปรับชมกันเลย Let's go ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะแต่ฟังจากชาวบ้านเขาเล่ามานะครับว่าฝายแห่งนี้มีประวัติอันโชกโชนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับมีคนเนี่ยพลัดตกลงไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมาหาปลาเขามาเจอเป็นศพแล้วอ่ะคนมาหาปลาแต่เช้าเขาเจอแต่ผมก็รู้ว่าการโยนแม่เหล็กในครั้งนี้ผมจะเจออะไรหรือเปล่าโฟมคิดว่าเองจะได้อะไรไหมวะ
น่าจะมีนะเพราะว่าดูจากเก่านะ
มันเก่าดิมันหลายปีแล้วไง
มันเก่าน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน
มาครับกับฉาแรกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตมัดไว้ก่อนนะ โฟไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ห่างกันนะเว้ย
ไม่มีปัญหา
เจอพวกโครงกระดูกมนุษย์หรือว่าเจอพวกอะไรผิดปกติก็เราจะอยู่ด้วยกันนะห้ามวิ่งหนีนะเว้ย
โอเคโอเค
มาชาแรกวันนี้ขอให้ลูกหลานเจอสมบัติ
จัดไป
มาครับผมกับชาแรกของเรานะครับเราจะเจออะไรบ้างครับมาดูกันเผื่อเจอพวกสมบัติโบราณอะไรเงี้ยไอ้โฟมันเคยเห็นไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเหรอเนี่ยลากมาคูคาคูคากเลยนะเนี่ยเจออะไรเปล่าวะเจออะไรไหมโอ้โห
ได้เปล่า
ไม่น่าจะเจออะไรนะโฟอ่ะไม้สองโฟซีเอ็นเลย
อืม ได้เลย
โยนเลยโยนเลยถ้าเจอวันนี้นะรวย ไอ้โฟมโยนอะไรเนี่ยตกที่เดิม
แกงมันพันขาไงเมื่อกี้
โอ้ยไม้นี้แหละมาแน่น้ำฟองแบบเดือดมากเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงครับ
เดี๋ยวรอให้มันจมก่อนมันยังไม่จมเลย
จมแล้วมันถึงดินแล้วนี่เอาแนบหูไว้อย่างนี้
อ๋อฟังเสียงใช่ไหม
เออแนบหูไว้ เออได้ยินไหม
เฮ้ย
ได้ยินเสียงอะไร
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
โอ้โหโถเอ้ยเราคิดว่าจะได้ยิน
เฮ้ยหนักอยู่นะ
หนักเลยเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าโฟเจอ
ใช่
เฮ้ย โฟดึงมาเร็วดิมีอะไรเปล่าวะ
เอาทำไมมาตรงนี้มันเบาวะตรงนู้นหนัก
หนักเหรอ
ใช่
โหยโฟมึงเอาสาหร่ายมาทำไมวะเนี่ยไม่ใช่เอาสาหร่ายมาแบบนี้โธ่เบ้ยได้มายุเนี่ยเศษขี้สนิมเนาะ
โห โอ้โห
มาครับผมกับไม้ที่3ของบ่าวอาร์มนะครับเมื่อกี้ ดึงมาดึงมา โอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
มันเสียงคู่ครากคู่ครากนะทุกคน
อุ้ย
เหมือนเราเจอกับตอหินไหมมันเป็นแนวหินอะไรเงี้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าตอนที่มีคนจมน้ำเนี่ยเขาได้ทิ้งอะไรไว้หรือเปล่าไหมก็ไม่รู้นะอาจจะมีพวกโครงกระดูกอะไรเงี้ย ย้าย location ไหมโฟ เราว่าเราไปโยนตรงกลางดีไหม
ย้ายไป
ไป
ไปลองดิ
ทุกคนเราไปตรงกลางกันดีกว่าครับเผื่อเราเจออะไรบางอย่าง มาครับผมกับฉากที่4ของเรานะครับใช่ไหมวะฉากที่4ไหมวะ
ใช่ใช่
มาครับต่อเลยอย่าให้รอช้านะครับโยนรัวๆครับจังหวะนี้
เฮ้ย
มันคู่คลากคู่คลากอะไรวะเนี่ยอุ้ยโฟลองดึงดิ อุ้ยตึงยังวะโอ้ my god อย่าบอกนะว่าเราเจอของดีวะ
เชื่อไหมว่าได้
อุ้ยมันตึงจริง
ถึงดิ
เนี่ย
ใช่
โอ้ย อุ้ยว่าแล้วสาลายครับผมโถ่เอ้ย ไม้นี้โคตรไกลนะครับเพื่อนๆมา
เฮ้ยรองเท้าใครวะ
เออว่ะ เฮ้ย ไอ้โฟรองเท้าใครวะต้นไม้เราไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว ชิบหายแล้ววันนี้เราต้องเจออะไรแน่ๆเลยโฟ
หุย
อุ้ย
หุย
ลูกหลานขออนุญาตเด้อทำคลิปวันนี้เด้ออย่ามาหาฉันเด้อ
เฮ้ย
อ้ายอุ้ยไอ้โฟโคตรดึงเลย
ได้ไหม
ไอ้โฟเฮ้ย
อะไรวะ
มาครับทุกคนเมื่อกี้ผมเจอคลื่นน้ำบางอย่างตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นคลื่นของอะไรถ้าไม้นี้ได้อะไรก็ตามนะ จะบริจาคพิพิธภัณฑ์ เฮ้ยอะไรวะตามมาเฮ้
เฮ้ยท็อป เฮ้ยอะไรวะ
ยโอ้โหเอาผักมาทำไมวะเนี่ยปะโถเอ้ยหรือว่าเป็นคลื่นของพลังงานบางอย่างวะ
โอ้ย เฮ้ยทำไมใบมันเป็นงี้วะ
ฮะ
ดูดิ
ใบอะไรวะนะ
สีโคตรสวยอะ
โก้ ดึงไม่ไหวบอกนายช่วยดึงจัดไปให้โฟเซียนดึงนะครับไม้นี้
เฮ้ย พูดจริง
เอาดีเอาดีเอาจริงๆเอาสาระไอ้โฟไม่ตลกนะเว้ย
พูดจริงอ่ะเนี่ยดูดิ
ไม่เสียงนี้มันถูกเหล็กหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
มึงก็โอ้โหทำเป็นตื่นเต้นไปได้โถ่เอ้ยไหวไหม ไอ้โฟมึงหอบอะไรมาเต็มเลยเนี่ย
โอ
เฮ้ยแล้วแม่เหล็กอยู่ไหนวะ
้
โอ้โห อาชีพนี้โคตรเหมาะกับมึงเลยโฟเก็บสาหร่ายไปขาย ให้มันรู้ไปเลยว่าเราจะเจอหรือเปล่านะวันนี้
เฮ้ย อะไรวะ
เสียงอะไรแก๊กๆวะ อ๋อมันกระทบกับปูนมึงลึกปะ โอ้ยดูฟองดิโฟ
โอ้โห
ฟองชาเลยว่ะเฮ้ยอันนี้มีเสียงคุกนั่น ฝั่งนี้มีแต่หินว่ะหินเต็มเลยหินโคตรเยอะ ได้หรือไม่ได้กันแน่ไว้โฟ
ได้ต้องได้ดิ
เรามีของไม้ติดไม้ติดมือกันไปแล้ว
ใช่ไหมทุกคนต้องได้เนาะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้องตัวนี้ในการบันทึกภาพผมจะลงไปสำรวจอะไรบางอย่างนะครับทุกคนซึ่งข้างล่างเนี้ยเหมือนเป็นแหล่งอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตนะทุกคน ดูดิมือเปื้อนหมดเลยเนี่ยโอ้ยจะเจอหรือเปล่าวะวันนี้
ลองครับทุกคน เผื่อจะได้นะ ดังบุ๋งดังบุ๋งบอกเลยดังบุ๋ง
โอ้ คือตอนที่น้ำมานะครับทุกคนตรงเนี้ยมันคือแบบยังไงอะ ฝายน้ำล้นเลยอะแบบน้ำเต็มนี่เลย ตอนนี้คือน้ำบกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปดูข้างล่างนะครับเพราะมีท่อมีอะไรอยู่นะครับผม โอเคครับ น้ำโคตรใสอะดูดิ
เฮ้ย หอยเลยวะเฮ้ยบ่าวอามหอยเลยวะ
หอยกาบ
ไม่ใช่ดูดิทุกคนว่าหอยอะไรเนี่ยดูดิ
เฮ้ยหอยสังไม่ใช่เหรอเฮ้ยโฟมันยังไม่ตุยนะเว้ยหอยทากหอยทาก
มาทุกคนเราโยนกันต่อ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมเจออุโมงค์แล้วนะครับเราเจอหอยทากกับวัวเซียนมานะครับผม โอ้โห ดูหน้าใดนี่ครับทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยลื่น เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เจออะไรไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โหโคตรลึกเลยทุกคน
อุ้ย คูดๆเลยเมื่อกี้นี่คูดๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย ได้ไหมวะ
อุ้ย สาหร่ายเยอะมากนะทุกคน
ที่เนี่ยผมเข้ามาผมเจอปลาช่อนเยอะมากครับเพื่อนๆ แต่ข้างหน้าเนี่ยผมไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่านะ
ข้างล่างน่าจะเป็นแบบสาหร่ายดงสาหร่ายนะมันเลยไม่มีอะไรติดมา
ฝั่งนู้นก็โยนไม่เลยกันบุมบัมบุมบัมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูอุโมงค์นี้กันนะครับ อุ้ยลื่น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 ขออนุญาตนะครับโฟมีใครอยู่หรือเปล่าครับโฟ โอ้ทุกคนดูดิครับถ้ำแบบโคตรมืดเลยโอ้ฝั่งนู้นโยนตูมตามตูมตามเลยนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะไม่เจออะไรนะครับ น่าจะเป็นแหล่งที่อยู่ของปลานะครับทุกคนปลาช่อนโคตรเยอะอุโมงค์นี้มีอะไรนะครับผม
โหไม่มีอะไรเลยทุกคนหาบ่าวอามดีกว่า
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วทุกคนสำรวจฝ่ายนี้คือแบบมันโคตรสุดอะไงโฟซีเอ็น
ลองอีกลองอีก
ลองอีกเหรอ
ลองอีก
ที่อุโมงค์ไม่มีอะไรเลยวะมีแต่บอกเศษหอยเศษอะไรเต็มไปหมดเลย
ลองนะ
เหนื่อยทุกคนวันนี้เราจะเจออะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหารสามนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ไอ้โฟ
เฮ้ย
ว่าไง
เฮ้ย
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 ขึ้นขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นขึ้นอุ้ยขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น สาหร่ายอะ
สาหร่ายอีกแล้วโถ่เอ้ยโฟถ้าไม้นี้เราไม่ได้กลับบ้านนะ
โอเค
เลิกเลยกลับบ้านละทุกคนเอาจริง มาไม้นี้ถ้าไม่ได้กลับบ้านสาธุมาครับผมดูเหมือนว่ามันจะได้กลับบ้านแล้วมั้งไอ้โฟ
ไม้สุดท้ายเผื่อเราได้อะ
มาหน่อยวะมาหน่อยวะเฮ้ยโฟโอ้
เฮ้ย
เฮียดึงไม่ขึ้น
เฮ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอะไรวะโคตรหนัก
เอ้า อู้ เฮ้ยไอ้โฟมีทางเดียวเว้ยเราต้องดำลงไปดูหนักนะเนี่ยลงไปข้างล่างดีกว่าจะได้รู้ว่ามันมีอะไร โหนี้แหละ
หนักจริงข้างล่างอะ
โคตรหนักนะครับทุกคนไปลงน้ำไปดูเลย เจ้าที่เจ้าทางลูกหลานขออนุญาตลงเข้าไปงมสิ่งของบางอย่างที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับลูกหลานอยากรู้ว่ามันคืออะไรขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ลูกหลานด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปดำน้ำหาสมบัติกับโฟอาเซียนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเนี่ยดึงไม่ขึ้นนะครับเลยตัดสินใจวางแผนที่จะไปดำหานะครับโฟคิดว่าวันนี้เราจะทำได้หรือเปล่าวะ
ใช่ ได้นะมันต้องมีอะไรไม่งั้นมันไม่หนักหรอก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่หนีนะเว้ย
ใช่
จับมือ ลุยครับผมภารกิจนี้เป็นภารกิจอันใหญ่หลวงนะครับผมลุยลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่า
ไปชมครับ
เป็นไงบ้างพี่ข้างล่างลึกไหม
โอ้โหคนลึก โอ้ยโฟ รู้สึกแปลกๆว่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกว้าเหว่ไงไม่รู้อ่ะ
เป็นไงเจอไหม
ต้นบอม
ใต้เชือกมันมีอะไรอ่ะพี่
โหเจอเปล่าโฟ เฮ้ยมึงไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย แม่งนำไปเกือบครึ่งชั่วโมง
ไม่มันสาหร่ายเบรกสาหร่ายหนีให้เด้อ เจอไหม
กูเจออะไรบางอย่างไอ้โฟ
เจออะไรวะ
เฮ้ย
ที่แม่เล็กดูดอ่ะ
ไม่อีกอันนึง
เฮ้ย เฮ้ย หม้ออะไรวะ
ไอ้โฟ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้โฟ
เฮ้ย อะไรวะ
มึงเอาหม้ออะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ดิเห็นอยู่ข้างใต้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ โคตรขุ่นเลย
เฮ้ยน็อต
เฮ้ยอะไร
เจอหม้อ
อุ้ยจริงดิ โม่อะไรวะน่ะ
ไม่รู้ โฟลองมือนะ เอาเว้ย
โอ้ my god
เจอแล้วเว้ยทุกคนนี่มันคือกล่องอะไรวะเนี่ย
โอ้
ผมหนักโฟนไปก่อนเลย มา อุ้ยหนักมากเลยโฟ โคตรหนักเลยเดี๋ยวเอาแม่เหล็กดึงขึ้นไปนะ เฮ้ยกล่องตกไม่กล่องอย่าตก
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลย โฟ มึงคิดว่าวันนี้เราเจออะไรวะ มันแปลกๆไหม
ไอเนี้ยอันนี้ไม่เท่าไหร่ไอเนี้ย
ไอ้เนี่ยเอาขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้ก็บอกขึ้นมาก็ดึงมาเลย
เราเจอเป็นกล่องสมบัติอะไรเราเจอบางอย่างเว้ย
มันวางอยู่บนหินนะเนี่ย
บนหินเหรอ
ใช่
อันนี้กล้องนี้เห็นไหมวะคิดว่าเห็นไหม
มันขุ่นนะข้างล่างไม่น่าจะเห็นเท่าไหร่
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเปิดดูที่มันคืออะไร น่าจะเป็นพวก อะไรวะ
ไม่รู้
หม้อไหม
มีทอง
หม้อจิ้มจุ่มไหมวะ ไม่นะ
มีทองมีอะไรอยู่หรือเปล่า
ดูดิ เฮ้ยไอ้โฟ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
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 อะไรวะ
ไอ้โฟ
เดี๋ยวดูดิ
กระดูก
เฮ้ย
เอาขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
เชี่ยไปคืน
เฮ้ย ไอ้โฟของใครวะเนี่ยมึงเอากระดูกมาทำไมเนี่ย ไอ้บ้า
เอา
งานยาวแล้วมึงไอ้โฟคืนนี้ไปหาที่บ้านแน่เลยว่ะ
ไปวัดไหม
เอาไปวัดเหรอ
เอาไปวัดไหม
เออว่ะ เดี๋ยวนี้ไปวัดดีกว่าทุกคนเข้าลอยอังคารกูไปวัดทำไม
เอาไปวัดดีกว่า ไม่รู้เราขึ้นมาแล้ว
หายละ เฮ้ยทำไงดีวะทุกคนเอาทิ้งไว้นี่เลย
โอเค
เฮ้ยแต่ว่า
เขาจะไม่ตามนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะดิแล้วเมื่อวานเป็นวันพระวันนี้เป็นวันธรรมดาแล้วมันไปอยู่ตรงบอนหินใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำมาแรงมากเลยนะโอเคไม่เป็นไรอันนี้ปล่อยผ่านไว้เดี๋ยวค่อยคุยกัน
โคตรหนักมันหนักน้ำใช่ไหม
ใช่ตอนนี้น้ำไม่มีแล้ว มาไปพร้อมกันโฟ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
กระดูกอะไรอ่ะ
กระดูกอะไรวะน่ะ
เศษกระดูกไหมเนี่ยไอโฟ
อุ้ยใช่ดิ
เพราะอันนี้ มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโฟมีอะไรด้วยเนี่ย เปิดเป็นไหมเนี่ย เปิดไม่ออกวะ อ๋อไม่หมุน
โอ้โห
เฮ้ยไอโฟ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
แหวนอะไรเนี่ย แหวนทองไหมเนี่ย
อุ้ย
นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย
หลวงพ่อเพชร
หืม
หลวงพ่อเพชรหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้เฮ้ย สามวงเลย อันนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แหวน เขียวๆเนี่ย
แหวนมรกตหรือเปล่า
แหวนหยก
แหวนหยกไหม
แหวนหยกเออ
กำไรด้วย
กำไลหยก
แล้วนี่อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เหรียญอะไรวะ
เหรียญอะไรวะเหรียญบาทสมัยก่อนเลยนะเนี่ย
เออว่ะโอ้ย
ตั้งแต่ปีไหนอะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่รู้ รัชกาลที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้รัชกาลที่9
นี่รัชกาลที่9พ.ศ. 2517โอ้ my god 2517
โอ้ อันนี้อะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่ามันขายได้เปล่าวะ เปิดนี่ดูดิเปิดนี่ดูดิ ไอโฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
แล้วกล่องแม่งดูรูปร่างดิ
แปลกๆนะ
เปิดไงวะ อ๋อให้เปิดตะขอ
นี่เปล่า
เฮ้ยเปิดง่ายจังวะ เฮ้ย
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย อะไรเนี่ยไอโฟ
เฮ้ย
ของคนที่ตุยแล้วหรือเปล่าวะเข้ามาลอยอังคารทิ้งไว้อะพัดมากับน้ำอะ
มันติดขอบอันนี้เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบฝายเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วดูดิแม่งพังเลยนะไอ้เปิดปุ๊บพังปั๊บเลย
เฮ้ย
ไอ้โฟ
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เอาไงดีเลย
เอาไงดีวะ เฮ้ย